มาจ้ามาจ้าทุกคนวันนี้นะจ๊ะเราก็จะพามาตะลุยหาของกินที่นี่เลยจ้ะ เอส ดับเบิลยู Night Market นะจ๊ะอันนี้ก็จะเป็นตลาดกลางคืนมศวนะจ๊ะทุกคนมาเริ่มร้านแรกเลยจ้ะก็คือไอติมทูโทนต้องเข้าแล้วหนึ่งนะจ๊ะก็เดินกินกันไปเลยจ้ะหลุดตากับนี่เลยจ้าขนมครกทุกคนเราก็เลยสั่งเลยจ้ะกะทิฉ่ำๆนะจ๊ะแดดร้อนยังไงก็ไม่ไหวขนมถ้วยทุกคนดูสิความใบเตยความกะทิจิตใจสดใสนะจ๊ะกับความหวานนี้เขาก็มีดนตรีสดด้วยเห็นไหมอันนี้ไม่เดินไปทายตีให้ครัวแต่อย่างใดนะจ๊ะอันนี้คือร้านอะไรน้ำลำไยที่ทุกคนจะต้องมาต่อแถวนะจ๊ะนี่น้ำลำไยในตำนานของมศวมันฉ่ำจริงๆนี่ต่อกันเลยกับน้ำมะพร้าวจ้ะสั่งเป็นน้ำมะพร้าวธรรมดานะจ๊ะดูดเลยจ้ะเพราะว่าน้ำมะพร้าวต้องกินตอนเย็นๆนะถึงจะสดชื่นสดใจจ้ะเออเห็นไหมต่อกันที่เนี่ยจ้ะขนมจีบปั้นสดจ้ะทุกคนมันน่ากินมากสดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทุกคนร้านไข่หมึกนะจ๊ะเด็ดมากทุกคนไปมาต้องสั่งเนื้อปลาหมึกหนวดปลาหมึก